โรงเรียนนกกระปูด
โรงเรียนนกกระปูดของเราในวันนี้ เราจะนำเสนอปัจจัยที่ทำให้ระบบการศึกษามีความสำเร็จในการจัดการเรียนการสอนนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอ สาม ปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งก็คือตัวครูเองนะครับ ครูจะต้องเป็นผู้ที่ตื่นตัวตลอดเวลา ก้าวทันเทคโนโลยี และรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งจะทำให้เราสามารถจัดการเรียนการสอนที่เกิดข้อแตกต่าง หรือแก้ปัญหาข้อแตกต่างระหว่างบุคคลได้นะครับ ปัจจัยข้อที่สองก็คือผู้เรียนนะครับ ผู้เรียนจะต้องให้ความสนใจในการเรียนอย่างสม่ำเสมอ เป็นผู้ที่พร้อมที่จะรับความรู้ตลอดเวลา ปัจจัยข้อที่สามคือกระบวนการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนเองจะต้องค้นหาวิธีการหรือเทคนิคการสอนใหม่ๆ เพื่อที่จะนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนของตัวเอง เมื่อสามปัจจัยนี้มารวมกันในทางบวกก็จะส่งเสริมกันทำให้การศึกษานั้นมีความสำเร็จในแต่ละรายวิชานะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จของการศึกษาก็คือ หนึ่ง ครูผู้สอน สอง นักเรียน สาม เทคนิควิธีการที่นำมาใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ